สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเช้านี้ที่หนองคายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายสวทหนองคายในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ระบบ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ค่ะวันนี้นะคะจะเจอกันค่ะก็เป็นวันพฤหัสบดีที่
สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
กับดิฉันวันเลกากองสมบัติค่ะ
ค่ะ และดิฉันจิราพรชินหงอค่ะ
รายการนี้นะคะมีให้ติดตามรับฟังเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีค่ะตั้งแต่เวลา
แปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติไปจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ท่านผู้ฟังนั้นนะคะสามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
หอกระจายข่าวเทศบาลเมืองหนองคายค่ะ ทางวิทยุออนไลน์ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ และก็ แอดไลน์ สี่หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ห้า เอ็น เค ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะสำหรับทุกวันพฤหัสบดีนะคะช่วงข่าวเด่นประเด็นสำคัญนะคะหรือว่าในช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านั้นนะคะเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้ติดตามรับฟังนะคะกับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ฉุกลิ่นนะคะซึ่งในขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังจิงเกิลการเข้ารายการก่อนค่ะ
อยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าโดยประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่น
ท่านผู้ฟังคะในขณะนี้นะคะในรายการเช้านี้ที่หนองคายนะคะช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะคะกับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นค่ะขณะนี้นะคะท่านก็อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจอยน้องบี
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกันทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
ต้องฝาก
ค่ะ
ท่านผู้ฟังไม่ได้มาที่รายการด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ไปหาหมอที่โรงพยาบาลราชวิถีก็เพิ่งทราบว่า ตึกทศมินน่ะยิ่งใหญ่มหาศาลมากยี่สิบห้าชั้นโดนปิดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบความมั่นคงของอาคารเราก็เลยมากองภาษาอีสานเรียกว่ากองเอดเลดขึ้นข้างล่างนะโอ้ยเต็มไปหมด
ค่ะ
เออแล้วก็วันนี้พี่ก็จะไปรับพระบรมฉายาลักษณ์สามท่า ที่จะถวายเอ่อ ในห้องสมุดสยามบรมราชกุมารีเอ่อเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนพิเศษจริงๆค่ะเพราะว่ามี วันสำคัญเกิดขึ้น พี่เล่าเข้าเป้าเลยเนาะเพราะมันเหลือเวลาน้อยมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ วันที่สองเมษายนนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะแล้วก็วันที่ห้า อ่าคนอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้แพร่หลาย เยอะมากมายแต่ว่าพระองค์ท่านก็มีความสำคัญในการ ปูพรมเรื่องการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยนะคะโดยเรื่องยิ่งเรื่องเรื่องงานความสวยงามด้านภาพยนตร์ด้านอะไรก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริ วัฒนาพรรณวดีถ้า เราจะเรียกเบอร์เนาะสมัยรัชกาลที่เก้านี่เป็นเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สองก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะเก้าศูนย์สามก็เป็นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาซึ่งเป็น พระราชธิดาองค์ใหญ่นะคะเก้าศูนย์สี่ก็คือรัชกาลที่สิบของเราเก้าศูนย์ห้าก็คือสมเด็จพระเทพรัตน์แล้วก็เก้าศูนย์หกคือสมเด็จพระเจ้าน้องนางนะคะ ก็มีสองวันแล้ววันนี้วันสำคัญอีกวันที่หกอีกค่ะน้อง วันที่หกคือวันจักรี
ค่ะ ค่ะ
นะวันจักรีคือวันที่ เราสร้าง ราชวงศ์จักรีก็คือรัตนโกสินทร์ที่เป็นที่มาของคำว่ารัตนโกสินทร์สุขศกสกศกนะ
ค่ะ
ก็คือปีของรัตนโกสินทร์ถูกไหมคะปีนี้ก็ สองร้อยเท่าไหร่นะคะโอ้เกือบสามร้อยปีแล้วเนาะเราตั้งกรุงเทพมานะคะทีนี้ ความสำคัญมันอยู่ที่ เลยไปวันหนึ่งวันนี้วันที่สามเมษายน รายการหนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้าก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็ จะพูดถึงสมเด็จพระวันวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาแล้วก็การในวันที่สิบเจ็ดนะคะโฆษณาเผื่อล่วงหน้าเลยก็คือจะมีการเปิด ห้องสมุดหอสมุด สยามบรมราชกุมารีซึ่ง ประชาชนชาวจังหวัดหนองคายนะคะได้ร่วมแรงร่วมใจกันสมานฉันท์นะคะวันนี้ก็ไม่รู้ว่า รัฐมนตรีว่าการซึ่งท่านเคยอยู่หนองคายนานๆนะคะพี่อุ้มพลตำรวจเอกพูนเพิ่มชิดชอบนั้นจะมาด้วยไหมแต่ว่าก็ พี่ตุ๊กกับลูกสาวนะคะก็ได้รับหนังสือเชิญเราเป็น ภาษาอังกฤษคริสปอนเซอร์นะคะคือพี่มากรุงเทพนี่เพื่อจะมารับพระบรมรูป พระบรมฉายาลักษณ์เนี่ย on canvas ก็คือผ้าใบซึ่งทำยากมากนะสามใบสามสามกรอบ ซึ่งไม่ใช่เป็นกรอบมันเป็นกรอบไม้แล้วสูงขึ้นมาแล้วก็จะต้องตอกลงไปในอันนี้ทำยากจริงๆนะคะพี่หาเวลา
อืม
หาร้านเนี่ยประมาณ นี่ขอเล่าความยากลำบากประมาณสามเดือนนะคะกว่าจะได้ก็ไปตกที่ ร้าน Color Image ตรงข้ามเซ็นทรัลตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็จะเป็น ขนาดเจ็ดสิบคูณร้อยเจ็ดสิบคือ ช่างจะเป็นจะเป็นห้องส่วนพระองค์ ช่องห้องทรงงานของพระองค์ท่านนะคะจะมีพระบรมฉายาลักษณ์สามรูป เนื่องจากว่าความสูงผิดปกติแล้วก็ กรอบเนี่ยเป็นกรอบหลุยสีขาวสามกรอบขนาดเจ็ดสิบคูณร้อยเจ็ดสิบก็เลยจะหาพระบรมฉายาลักษณ์ยากมากที่เป็นทรงสูงทรงยืนก็ได้แล้วนะคะใส่กันมาในรายการแล้วสามอ่าสามรูปคือหนึ่งรูปที่ทรงผู้ทรงเครื่องเต็มยศสยามบรมราชกุมารีสองทรง เอ่อรับ การเป็นสยามบรมราชกุมารีนะคะเป็น ชุดไทยอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดราตรีนะคะที่ที่รับ เขาเรียกว่าใบอะไรนะที่เวลารับพระบรมราชโองการจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย <coughs> ใบอะไรเนาะที่เหน็บหูน่ะน้องจำได้ไหม
อืม
อืม
ที่จะจำไม่
คือ
จำได้
ได้นะ
จำภาพได้แต่
แต่แต่
ครูตี
จำชื่อไม่ได้
แต่แต่นึกชื่อไม่ออกค่ะ
ค่ะ
เออนะติดปากอยู่คราวนี้คนที่ได้รับเชิญเดิมเนี่ยเป็นสี่แต่ว่าตกลงโควต้าลดเหลือแค่สองก็คือพี่ตุ๊กนะคะได้หนังสือจาก
อืม
หนังสือสำนักงานสทรเดี๋ยวนี้ก็ไม่เรียกการศึกษานอกระบบนะเรียกใหม่
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยพี่ตุ๊กก็ยังจำไม่ได้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้สทรเด้อไม่ใช่กฎ อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ศึกษา เดิมชื่ออะไรนะ
อืม
กศนค่ะ
กศนใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นสทรเด้อไม่ใช่ทหารเรือนะ
เมื่อก่อนนี้เป็นกศนค่ะ ค่ะเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ใช่เสียงเรือนะ
ชื่อใหม่ ค่ะ
สาวๆแบบ รายการวิทยุจะเป็นเสียงทหารเรือชื่อสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย
อืม ค่ะ
จะขออนุญาตอ่าน หนังสือให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าเล่าเรื่องอื่นเวลาน้อยคงน้อยแล้วล่ะ สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย วันวันเกิดท่านนะเอาภาษาง่ายๆทุกคนก็คงรู้หมดละเราพูดถึงเรื่องห้องสมุดก่อนดีกว่าไหมเนาะเพราะเวลาเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอ่านหนังสือเชิญอ่านพี่ตุ๊กแล้วก็น้องแอนเนาะ ได้ไหมคะเอาไงดี
ค่ะ
เอาเรื่องนี้เลยเนาะ
อ่า
สำนักงานสทรประจำจังหวัดหนองคายบริเวณศูนย์ราชการอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องขอเชิญ ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองคาย และเข้ารับพระราชทานของที่ระลึกผู้มีอุปการะคุณเรียนนางสาวประภารัตน์สิริรัตน์ชูกลิ่นและอีกฉบับหนึ่งก็เรียน นางสาวก็เป็นนักศึกษาแพทย์นะคะปีหน้าก็จะเป็นแพทย์หญิงละตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ก่อนณธิดาชูกลิ่น สิ่งที่ส่งมาด้วยก็แบบตอบรับและร่างกำหนดการนะคะโดยสมเด็จพระเทพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองคายซึ่งเข้าร่วมโครงการจัดตั้งห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนจะไปตีเลขเด้อในการนี้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคายคือสทร <coughs> ขอเชิญท่านเข้าเฝ้า รับเสด็จ และเข้าเฝ้าพระราชทานของที่ระลึกในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองหนองคาย และขอความกรุณาส่งใบตอบรับแล้วก็ เพื่อตรวจสอบข้อมูลนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมพิธีสำหรับรูปถ่ายติดบัตรข้าราชการเครื่องแบบปกติขาวประชาชนชุดสากลชุดผ้าไทย ทั้งนี้ ให้รายงานตัววันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเวลา เก้านาฬิกาผู้ประสานงานชื่อนางสาวปริชาติแน่นอุดรตำแหน่งนักจัดรายงานทั่วไปนะคะก็คือ คนเซ็นก็จะเป็นนายประเวศ เหล่าประเสริฐผู้อำนวยการสทรหนองคายแล้วก็ผู้อำนวยการห้องสมุดก็คือ
ค่ะ ค่ะเอ่อ
น้องเล็ก
ค่ะ พี่ตุ๊กคะ ขออนุญาตค่ะ
เล็ก นะ
สกรนะคะ ฟังแล้วมันเหมือนกับว่าสทรไม่ใช่ค่ะ เป็นสกรหรือเปล่าคะ
สกร
สำนักงานสกรประจำจังหวัดหนองคายค่ะ
ใช่ค่ะสกรค่ะพี่ตุ๊กพูดผิดขอประทานโทษ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ
มัวแต่แซวคนสวยสองคนเนี่ย
ค่ะจอย
<chuckles> ค่ะ
ใจมัน
ก็เข้า เออ เข้าใจเอ๊ะจอยฟังผิดหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ
แซว
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่พูดผิดเองนะ
ค่ะเออค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเวลาอีกเล็กน้อย
ค่ะ
อ่ะตรงนี้มีประเด็นอะไรไม่เอ่ยทำไมมันถึงได้ตกทอดที่จริงพี่ตุ๊กมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเอ่อหาแท่น
เออ ค่ะ
เขาเรียกว่าบุษบกนะภาษาโบราณเนี่ย
อืม
รับ วางประดิษฐานเอ่อ พระพระหลวงพ่อพระใสสิบห้านิ้วแต่ว่าพี่ตุ๊กเนี่ยจะต้องหาก่อนว่า สิบห้านิ้วแล้วแท่นเท่าไหร่ก็จะไปซื้อบุษบกเนี่ยเอากลับเอารถวอลโว่กลับ วันพรุ่งนี้พร้อมกับพระบรมรูปเนี่ยค่ะผมสารีรักษ์สามองค์สกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ก็ สวยงามมากเลยค่ะ
อืม
โอ้แบบ
ค่ะ
เอ่อกรมวังผู้ใหญ่ก็มาดูหลายรอบจริงๆพี่ตุ๊กจะต้องถวายพระบรมฉายาลักษณ์ทางเข้าอีกอีกเอ่อ อีกพระบรมรูปหนึ่งแต่ว่าทางเอ่อกรมวังผู้ใหญ่ท่านคงให้ตุ๊กพี่ตุ๊กประหยัดตังค์อันนั้นแพงมากเลยกรอบหลุยยักษ์ท่านบอกว่าอันเดิมใช้ได้แล้ว ก็เลยไม่ไม่ได้ทำแล้วทำไม่ทันนะคะ <coughs> ด้วย
ค่ะ
ตรงนี้มีประเด็นคุยกันไหมเดี๋ยวพี่จะได้ move on ต่อไปเรื่องสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ ค่ะ
วัน
ไปในส่วนของสภาวัฒนธรรมเลยก็ได้ค่ะเผื่อมีท่าน
สงกรานต์
ค่ะ
ผู้ฟังรอฟังเรื่องนี้อยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมแต่พี่ตุ๊กก็ไม่ได้ไปเนาะมากรุงเทพก็มีอ่าท่าน
ค่ะ
รองประธาน อุปนายกของสมาคมแม่ดีเด่นจังหวัดหนองคายนี่เราก็จะ เดือน เมษายนสิงหาคมนี่ตรงเวลานะคะก็คือจะเป็นแม่ดีเด่นหกเจ็ดแล้วก็หกแปดหกเจ็ดไม่ได้ทำเพราะท่านผู้ว่าบอกน้ำท่วมน้ำท่วมพี่ตุ๊ก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอ่ามูฟมาหกหกแปดนะคะสิงหาหกแปดจะมอบทั้ง แม่ดีเด่นหกเจ็ดและหกแปดคราวนี้เมื่อวานนี้มีการประชุม เอ่อเรื่องงบประมาณของสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะคะซึ่งก็เป็นท่านอุทธรเขตสิทธิ์เป็นประธานพี่ตุ๊กไม่ได้เป็นละก็มีงบประมาณที่จังหวัดหนองคายได้มาจาก กระทรวงวัฒนธรรมสองล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่จะมาทำเรื่อง
อืม
เรื่องเอ่อ งานงาน
มหาสงกรานต์อีสานหนองคายหรือเปล่าคะ
สงกรานต์เนี่ยค่ะ หนองคายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็จะมีวันที่สองเนาะสำคัญ
ค่ะ
วัน วันเกิดพระเทพอ่าวันเกิดอ่าทูลกระหม่อมวันที่ห้าวันที่หกก็เป็นวันจักรีวันชดเชยก็วันที่เจ็ดสิบสามสิบสี่สิบห้าวันสงกรานต์โหเยอะมากเลยแดงเถือก ตั้งแต่ต้น อ่าต้นของเดือนนะคะก็ได้มาสองล้านบาทก็มีการจัดสรรงบประมาณให้ทางสำนักงานเอ่อ วัฒนธรรมจังหวัดหนองคายบ้างนะคะพี่ตุ๊กไม่ทราบรายละเอียดไม่อยู่ที่ประชุมแต่ก็ส่งตัวแทนไปประชุมก็มีพี่หมีศศิมาภูลพัฒน์แล้วก็ คุณแม่กิ่งแก้วนะกิ่งแก้วนะกบนะคะกิ่งแก้วสว่างไสวสองท่านที่เป็นขาประจำของพี่ตุ๊กนะคะค่ะนี่แหละค่ะก็จังหวัดหนองคายก็ได้งบมาสองล้านบาทนะคะยิ่งใหญ่ค่ะมหาสงกรานต์อีสานหนองคายนะคะค่ะวันนี้ก็เหมือนจะสาระเยอะนะคะแต่ว่าก็
ค่ะ ค่ะ
ตัดให้มันอยู่ในเวลา
ค่ะ เหลือเวลาอยู่ค่ะ
เอ่อ
เจ็ดนาทีค่ะ เชิญค่ะ
เอา
ต่อได้เลยค่ะ
พระบรมราชจักรีวงศ์ไหมไหนๆเหลือนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะทีนี้พี่ตุ๊กก็ไปค้นคว้ามาเรียบร้อยถ้าเจอน้องก็จะเอาหนังสือให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม อ๋อบิมบีวันสำคัญอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่เจ็ดเมษายนอ่าแต่ว่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คือวันที่เปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง
ค่ะ
น้องๆทราบไหมคะว่าจริงๆโมเดลสะพานอยู่ที่โรงแรมพี่ตุ๊กนะ โมเดลสะพานที่ เราไม่ได้ออกเงินนะคะ น้องบีเกิดทันไหมปีสามเจ็ด
อ่าทันค่ะ
น่าเด็กมาก ทันนะคะทันมานิดนึงเนาะ
ค่ะทันค่ะ
ปีสามเจ็ดนะคะเป็นปีที่ลูกชายคนโตเกิดนะคะคุณสิทธิเชษฐ์จูครินจริงๆจะต้องเข้ารับพระราชทานด้วยแต่ว่ารางวัลโดนตัดไปนะคะสิทธิเชษฐ์จูครินก็จบรัฐศาสตร์จุฬาเกียรตินิยมรับ ปริญญาจากสมเด็จพระเทพรัตน์นี่แหละนะคะคราวนี้ วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเรามีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งตอนนี้เรามีกี่แห่งนะคะ
อ่าตอนนี้มีที่ มุกดาหารหนองคายแล้วก็ที่บึงกาฬ
บึงกาฬค่ะ
จริงๆมีหกแห่งแล้วนะคะมีหนึ่งหนองคายเวียงจันทร์
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจะเป็นสะพานแห่งเดียวที่มีสะพานรถไฟด้วย
ค่ะ
สองมุกดาหารสุวรรณเขต
อืม อืมค่ะ
สามนครพนมคำม่วน
ค่ะ
สี่เชียงของห้วยทราย
ค่ะ
ห้าบึงกาฬ
ค่ะ
บริษัทหกนา
ก็ หนองคายก็จะมีแห่งที่สองนี่ไงค่ะ
นครเพ็ง
ค่ะ
ใช่มีสะพาน เอ่อ รถไฟค่ะ
อืม
น้องไม่ถามเลยว่าทำไมไม่ทำเผื่อรถไฟไว้เลย
ค่ะ
อยากให้ถามเด้
<chuckles>
เดี๋ยวมันจะมีโครงการมาอยู่ค่ะ
เอา เออ ค่ะ
ไม่จริงๆนะมันมีมันมีไปกลับแต่ว่า
ใช่ไหมคะ
อืม
ตอนเอ่อท่าน เอ่อชาติชายชุนวันเนี่ยพี่เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่า คุณพ่อพี่เป็นคนช่วยก่อตั้งพรรคชาติไทยร่วมกับท่านประมาณอดิเรกสารพลตรีประมาณอดิเรกสาร เป็นเรื่องตลกมากวันนั้นท่านปรีดาพัฒนาถาบุตร เอ่อ กดลิฟต์ลง เอ่อ อาคาร อาคารหนึ่งที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลอาคารตึกบัญชาการก็เจอพลตรีประมาณอดิเรกสารท่านถามว่าพี่มานเป็นหัวหน้าพรรคไหมพ่อพี่ถือกระเป๋าไปด้วยพอดีเป็นทสท่านเป็นทหารตอนนั้น <laughs> พ่อเป็นทั้งตำรวจทหารพลเรือนเป็นข้าราชการเป็นหมดนะคะแล้วก็ จำหนัดชูกลิ่นเนี่ยท่านท่านพลตรีประมาณท่านพูดเอ้าคำเดียวเลยเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพรรคชาติไทยต่อมาได้อ่า มีสโลแกนเนื่องจากคุณพ่อย้ายมาจากจังหวัดมาจังหวัดหนองคายน้องไปพบรักที่นี่สโลแกนว่าเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าจึงได้เชิญ พลเอก ชาติชายชุนวันมาเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านก็เนื่องจากท่านเป็นทูตเนี่ยเลขาทูตแล้วคารมดีมากหล่อมากไปทั่วโลกท่านก็เลยไป shake hand กับนายกรัฐมนตรี เอ่อนี่ตอบคำถามนะนะนายกรัฐมนตรี เอ่อประเทศออสเตรเลียได้ตังค์มาหกร้อยล้านปุ๊บ shake hand ได้มาหกร้อยก็สร้างสะพานแต่กว่าจะสร้างสะพานเสร็จก็มาถึงคุณลุงของพี่เขยพี่คือท่านอนันต์ ปัญญารชุนคราวนี้มันก็ไม่พอละมันต้องมันเป็นเก้าร้อยล้านโมเดลสะพานยังอยู่ที่โรงแรมพี่เลยนะโมเดลการสร้างสะพานของอ่าพวกออสเตรเลียคราวนี้ ก็เลยได้ แทนที่จะเป็นรถไฟไปกลับคราวนี้ขนาดขยะสะพานเนี่ยก็หดลงอ่ะความกว้างหดลงน้อยหนึ่งก็จะได้ขาไปรถรถรถยนต์หนึ่งขากลับรถยนต์หนึ่งแล้วก็รถไฟจริงๆมันต้องมีขาไปขากลับก็ได้ขาขาเดียวต้องถ้าขามาก็ต้องปิดขากลับขากลับก็ต้องปิดขามาเอวังก็เป็นประการฉะนี้แหละค่ะตังหมด
ค่ะ
งบไม่พอเนื่องจากการก่อสร้างมันค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะก็ต้องขอบคุณรัฐบาลออสเตรเลียด้วยนะคะ
ค่ะ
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 แล้วก็วันจักรีมีอีกนิดนึงไหมคะเวลา
เอ่ออีกสองนาทีค่ะ
วันจักรีคือวันพระบาทสมเด็จที่พระเจ้าอยู่หัวพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งและเป็นวันที่ระลึกพระมหาจักรีบรมราชวงศ์นะคะเป็นวันที่ระลึกที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในวันจักรีซึ่งตรงกับวันหกที่หกเมษายนของทุกปีนะคะวันประวัติวันจักรีก็คือเป็นการรำลึกที่ สมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชผู้ทรงเป็นปฐมบรมราชวงศ์จักรีเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ราชวงศ์จักรีและทรงอัญเชิญขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติดำรงอาณาจักรสยามประเทศตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีในปีสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวันที่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยก่อนหน้านั้นเป็น พระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งอยู่อีกฝั่งนะพอดีท่านไปเล็งเห็นว่า น้ำมันเซาะอ่ะกลัวมันเซาะก็เลยอันนี้ที่งอกมาโรงแรมที่ก็งอกไปนะคะโรงแรมจอมณีมีสี่ไร่งอกอีกสิบห้าไร่โรงแรมแม่โขงก็งอกอีกห้าไร่เนี่ยนะคะก็เลยเป็น ใน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะพระ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้หล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสี่พระองค์ก็ได้แก่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสมเด็จพระเจ้าพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชบิดานะคะก็ตรง ประดิษฐานไว้ในปราสาทพระเทพบิดรเพราะฉะนั้นในวันจักรีจะเป็นวันเดียวที่เปิดปราสาทพระเทพบิดรให้ประชาชนได้เข้าชมนะคะในพระบรมมหาราชวังค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณพระราชวงศ์กษัตริย์ไทยที่ทำให้ความมั่นคงของประเทศไทยมา
ค่ะ
จนบัดนี้ยั่งยืนยาวนานนะคะด้วยพระกรุณาธิคุณล้นเหลือเหลือเกินและ อยากจะกราบ ขอให้ วันนี้วันคล้ายวันเกิดของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชขอพระองค์ทรงพระเจริญอยู่เป็นคู่ฟ้าเมืองไทยร้อยสามปีนะคะเพราะท่านทรงทำทรงงานเยอะมากค่ะ
ค่ะ
วันมาวันที่สิบเจ็ดก็มาสี่จังหวัดนะไม่ได้มาหนองคายจังหวัดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีแถมไปที่ไหนท่านตลอดกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังค่ะและกราบขออภัยที่ไม่ได้มาด้วยตัวเองค่ะกราบกราบขอบพระคุณพิธีกรสาวสวยเสียงหวานสองท่านด้วยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชุกลิ่นนะคะ ซึ่งท่านก็อยู่ในรายการเช้านี้ที่หนองคายนะคะ ช่วงวิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหน้านะคะ วันนี้ค่ะ ในรายการเช้านี้ที่หนองคายนะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังหลากหลายช่องทางนะคะ วันนี้ดิฉันวันลิกากองสมบัติค่ะ
ค่ะและดิฉันจิราพรชินหงอค่ะ
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ